มันได้ขาดสะบั้นลงจากหัวใจเราแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้า พฤษภาคมสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสามที่หลังที่วัดหลังวัดดอยธรรมเจดีย์นั่นคือคืนวันภพชาติขาดสะบั้นจากหัวใจเรา ตรงเวลานี้จะได้ห้าสิบปีนี้นะพอถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมก็เต็มห้าสิบปีพอดี นี่กำลังจะเต็มห้าสิบปีที่เราครองธรรมเพศนี้ธรรมธาตุนี้มา ภพชาติขาดสะบั้นออกมาตั้งแต่วันนั้นแล้วจนกระทั่งบัดนี้ จึงได้มาเปิดให้พี่น้องทั้งหลายทราบว่าผลของการปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนา ยิ่งหย่อนไปที่ไหน ขาดว่าขาดตอนไปไหนคลือไปที่ไหนล้าสมัยไปที่ไหนนอกจากกิเลสมันหลอกเท่านั้นน่ะ ธรรมะเป็นอากาลิโกอากาลิโกท่านบอกแล้วมรรคผลนิพพานมีอยู่ตลอดกาล ขอให้ปฏิบัติเถอะ จะได้พบได้เห็นด้วยกันนั่นแหละนั่น เหมือนกับกิเลสมันมีตลอดกาล คิดถึงกิเลสตรงไหนกิเลสนั้นออกมาทันทีเลยคิดถึงธรรมบทใดแง่ใดออกมาทันทีเหมือนกัน มีกุฏิอยู่นั่นอยู่ไหนล่ะ
ครับอยู่ทางนั้นครับผม กุฏิอยู่ทางนั้น
เออกุฏิอยู่นี่เหรอ
กุฏิอยู่ข้างหน้านี่ครับผม
เราเคยมาแล้ว
นั่นแหละครับกุฏินะครับ
เออกลาง
หลวง พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านบอกไว้
เออเอาละ เออนั่น
แต่ก่อนเป็นมุงจากแล้วก็รื้อออก
เอาละให้ลงลง
ใต้กุฏิหลังนี้ครับผม
เออ
ใต้กุฏิหลังนี้ครับผมมีทางโยงกรมที่หลวงปู่บอกว่าลำพึงทำอยู่นะครับ
โอ้ โอ้ มันจำไม่ได้นะ ขึ้นไม่ได้ แต่ก่อนมาขึ้นอยู่ข้างบนมีกุฏิอยู่ข้างบนแต่ก่อน กุฏิกระต๊อบเล็กๆอยู่ข้างบน เรามาเราขึ้นอยู่ข้างบนเดินโยกมอยู่ข้างบนเป็นทางโยกมเรียบอยู่ข้างบน หลังจากนั้นมามันก็หลงลืมไปแล้วแหละ
ทีนี้ไม่ได้ขึ้น
ต้นไม้มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงง่ายๆ แต่จิตใจเรามันเปลี่ยนแปลง ความจำไม่ดีนะเอาละอันนี้ไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ไปละ
ขึ้นพร้อมกันนะ
ไปไงล่ะหามหลวงตา ขึ้นเขาลงเขาน่ะ เดินธรรมดาไม่สวยเหมือนนี่นะ นี่หามขึ้นเขาหามลงเขานี่สวย
หลังตามลงนะ
อยู่อย่างนั้นแหละเราว่าอยู่แต่ก่อน กุฏิอย่างนั้นล่ะ เราว่าอยู่แต่ก่อน